ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อที่ 7.4 นะคะ โจทย์ให้เราพิสูจน์ว่า a ลบ b คูณอยู่กับ c ลบ d เนี่ย จะเท่ากับ ac บวกกับ bd ลบกับ ad บวกกับ bc หรือเปล่านะคะ งั้นเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ ลำดับแรกของการพิสูจน์เราก็ต้องเขียนว่า การพิสูจน์ใช่ไหมคะ เรียบร้อย จากนั้นเขียนว่า ให้ A B C และ D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มตามที่โจทย์บอกมานะคะ จากนั้นเรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยค่ะ เราก็เอาข้างหน้ามาก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ a ลบ เอาใหม่ a ไม่สวย a ลบ b คูณกับ c ลบ d นะคะ เท่ากับ ลำดับแรกเราจะใช้คุณสมบัติการแจกแจงเข้าไปนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งคือการคูณกระจายเข้าไปค่ะ ก็จะได้เป็น AC นะคะ บวกกับ A คูณอยู่กับลบ D บวกอยู่กับลบ ลบอะไรคะ ลบ B ซึ่งคูณอยู่กับ C บวกกับลบ B คูณกับลบ D นะคะ ต่อไป เมื่อเราคูณกระจายเข้าไปแล้วนะคะ ต่อไปคือการจัดการพจน์ที่เกี่ยวข้องกับ invert การบวกนะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นฟีลประมาณแบบ A คูณอยู่กับลบ D จะเท่ากับลบ A D นั่นเองค่ะ ฟีลประมาณว่าถ้า A คูณอยู่กับลบ D เนี่ย จะได้เป็นลบคูณอยู่กับ AD ประมาณนั้นค่ะ โอเค เราก็ได้ invert การบวกไปตรงนี้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราต้องเขียนพจน์ที่เหลืออยู่ในรูปลบ1ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรก invert การบวกก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ไม่มี invert นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ลบ A D อันนี้ แล้วก็บวกต่อเลยค่ะ บวกกับลบ B C บวก อันนี้จะเป็นพจน์ที่เหลือที่ต้องเขียนอยู่ในรูปลบ1นะคะ ก็จะได้เป็นลบ1คูณอยู่กับ b ซึ่งคูณอยู่กับลบ1 d โอเคนะคะ ต่อไปเราจะใช้หลักการที่ว่าลบ1คูณกับลบ1แล้วจะได้1ทำให้ลบ b คูณกับลบ d ก็จะได้เป็น bd เหมือนกันค่ะ เรามาลองทำดูนะคะ นั่นก็คือ ac บวกกับ อันนี้เขียนปกติตามโจทย์ข้างบนเลยนะคะ บวกกับลบ bc บวก อันนี้นะคะ ที่ว่าลบ1คูณลบ1จะได้1ใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลบ b คูณกับลบ d ก็จะได้ bd ซึ่งพจน์ในวงเล็บเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็น bd นั่นเองค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะจัดกลุ่มพจน์บวก แล้วก็จัดกลุ่มพจน์ลบค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ พจน์บวกในที่นี้ก็จะมี AC กับ BD ใช่ไหมคะ เราก็ใส่บวกไปเลยค่ะ ก็จะเป็น AC บวก BD ซึ่งบวกอยู่กับจัดกลุ่มพจน์ลบ นั่นก็คือลบ AD บวกกับลบ BC นั่นเองค่ะ โอเค เมื่อจัดพจน์บวกพจน์ลบเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดึงตัวร่วมลบ1กันออกมาค่ะ ดึงตัวร่วมพจน์1ดึงตัวร่วมลบ1ออกจากพจน์ลบนะคะ ซึ่งจะใช้สมบัติการแจกแจงค่ะ เรามาดึงลบ1ออกมาเลยนะคะ ข้างหน้าไม่มีลบ เราก็ใส่ปกติไปก็คือ AC บวก BD บวกอยู่กับ ข้างหลังเป็นลบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดึงลบ1ดึงตัวร่วมลบ1ออกมาค่ะ ก็จะได้เป็นลบ1ซึ่งคูณอยู่กับ A D บวก B C นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนกับสัญลักษณ์การลบ จะเปลี่ยนกับสัญลักษณ์การลบมาให้อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการค่ะ นั่นก็คือ A C บวก B D ลบกับ A D บวกกับ B C ซึ่งจะเห็นได้ว่า ตรงกับการที่เราพิสูจน์มาเลยใช่ไหมคะ ดังนั้น สรุปได้ว่า ลบ A B คูณกับ ลบ C ลบ D จะเท่ากับ AC บวก B D ลบ A D บวกกับ B C นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้า แล้วก็โจทย์ข้อต่อไปได้เลยค่ะ